พี่น้องครับพี่น้องไอ้ทาง Facebook ทาง YouTube ครับพี่น้องมื้อนี้นะครับสิพามาเบิ่งแปลงผักนะครับที่ใหญ่ที่สุดในตำบลกุดน้ำใสครับ มื้อนี้ฤดูกาลหน้าหนาวครับพี่น้องผักปลอดสารพิษบ้านโนนคำแปครับพี่น้องกำลัง ใหญ่กำลังงามครับพี่น้องเบิ่งนี่ด้านหลังนะครับตอนนี้บรรยากาศช่วงประมาณบ่ายๆโมงพี่น้องครับมื้อนี้เดี๋ยวพาไปเบิ่งนะครับว่าแปลงผักนะครับมีผักหยังแหน่นะครับเพื่อพี่น้องเฮาสนใจอยากจะซื้อไปใส่ปีใหม่นะครับอยากหาแหล่งซื้อผักนะครับปลอดสารพิษนะครับไปกินปีใหม่เนาะในมื้อนี้ผมจะพาไปเบิ่งครับแต่ละแปลงแต่ละแปลงเลยนะครับมีผักหยังแหน่นะครับแต่ว่ามื้อนี้ก็จะเป็นแบบไฮไลท์แบบยาวๆเนาะพี่น้องเนาะนะครับบ่ได้เป็นการสัมภาษณ์อาจจะมีการถามบางแปลงเนาะนะครับเพราะว่าช่วงนี้บ่ายๆเพิ่นอาจสิอยู่ในบ้านพุ่นละมันร้อนนะครับช่วงแรกๆเพิ่นยังเข้ามานะครับเดี๋ยวมื้อใหม่ผมจะมาถ่ายสัมภาษณ์ให้เนาะแต่ว่ามื้อนี้จะพาเบิ่งผักยาวๆก่อน นะครับเนาะเดี๋ยวไปเบิ่งกันครับ โอเค นะครับเดี๋ยวผมมาไปเบิ่งนะครับ เห็นบ่ครับคุณยายเพิ่นกำลังนะครับ นี่บรรยากาศนะครับ นี่คุณยายกำลัง ใส่ปุ๋ยหกหญ้านะครับ โอ้คุณยายเพิ่นนะครับ แปลงนี้เขาก็เคยมาเบิ่งอยู่ครับพี่น้องของปีว่านี้นะครับก็ถือว่า นะครับ ปีนี้มากครับยัง ดูดีครับพี่น้องครับยังงามคือเก่านะครับผักเข้า เดี๋ยวพาไปเบิ่งยาวๆครับ นะครับ แต่ละแปลงแต่ละแปลงนะครับมีผักหลายอย่างหลายแนวเลยนะครับต้องบอกว่าปีนี้มาทันครับพี่น้องนะครับปีว่านี้มาทันก็จะ ไหว้ก่อนนะครับปีนี้มาทันนะครับว่า ผักกำลังง่ายกำลังงามนะครับ อยู่นะมีบรอกโคลีนะครับมีหลายอย่างมีนี่ก็เพิ่งแปะพี่น้องนะครับ ส่วนแปลงคุณเดี๋ยวผมพาไปเบิ่งครับ พาไปเบิ่งยาวๆเลยครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้องอุ้ยผัก นะครับก็จะมีบางส่วนนะครับ ที่เพิ่นมันพอขายแล้วนะครับเพิ่นก็เก็บไปขายแน่นะครับ แต่ว่าต้องบอกว่าแปลงผักบ้านโนนคำแปพี่น้องสะอาดครับ เฮ็ดแปลงผักได้สะอาดเลยนะครับ เพิ่นสิบ่ยอมให้ ในแปลงผักของเพิ่นนะครับรกเลยพี่น้องเบิ่งเลยครับพี่น้องจากทางย่างออกไปนะครับ แปลงผักสะอาดนะครับสะอาดเลย นะครับ มีหลายอย่างหลายแนวพี่น้องเบิ่งพุ่นนะอุ้ยเพิ่นเบิ่งเพิ่นปลูกพี่น้องเบิ่งพุ่น นะครับ เลี้ยงกันงามอีหลีพี่น้องพุ่นนะครับ นี่คือผักอีกแปลงหนึ่งนะครับ อีกเจ้าหนึ่งเด้นะครับมีหลายเจ้านะครับ อยู่นี่ก็สิได้สนับสนุนจาก พื้นที่นะครับ เป็นพื้นที่หลวงเนาะนะครับให้ชาวบ้านมาทำกิน นะครับ เป็นผู้ละล็อกเด้พี่น้องผู้ละล็อกเลยนะครับ ผู้ใดพี่น้องเบิ่ง นะครับผักนี่ปลูกได้งามได้งามอีหลีพี่น้องเบิ่ง ต้นเขียวต้นงามพี่น้องเบิ่งก่อนครับ นะครับ ผู้ใดอุ้ยสวรรค์เพิ่นคัก เดี๋ยวพาไปเบิ่ง นะครับ อันนี้เป็นฮอยตัดนะครับ อันนี้น่าจะเป็นตอแรกเนาะนะครับมันยังขึ้นมาอีกได้อีกอยู่นะครับ ผักนี้นะแล้วเขาเก็บได้อีกนะครับเนาะเพิ่นก็ บ่ถอนเนาะ อันนี้มันก็สิเก็บได้รุ่นที่2รุ่นที่3หมดละ ครับเดี๋ยวไปเบิ่งกันอีกเนาะโอ้ มีหมดเด้ เป็นบ่ครับสะอาดสะอาดเลยนะครับแปลงผักเพิ่นนะครับบ่แม่นว่าปลอดสารพิษธรรมดา นะครับหญ้าบ่ให้มีเลยในแปลงผักนะครับสะอาดสะอ้าน นะครับ หนึ่งแปลงนี่ปลูกได้หลายอย่างหลายแนวเลยพี่น้องเบิ่ง นะครับเพิ่นสิบ่ยอมให้พื้นที่ว่างเลยนะครับในแต่ละแปลง นะครับเบิ่งสลัดโดดพี่น้อง โอ้ยอันนี้พอเก็บไว้ได้พี่น้องนะครับเหลือแล้ว นะครับ ตอนนี้บรรยากาศประมาณบ่ายโมงก็สิบ่ค่อย เขียวมากเท่าไหร่เพราะว่ามันถึกแดดคักเนาะนะครับ เดี๋ยวประมาณช่วงเช้าๆกับช่วงแลงๆนี่ช่วงหมอกลงนะครับช่วงเวลาบรรยากาศเย็นๆนี่ก็สิผักก็สิห่อดีงามเขียวนะครับส่วนมากคนก็สิมาตอนเช้านะครับมารดน้ำกับมาเก็บผักนะครับกับตอนแลงนะครับช่วงบ่ายๆเพิ่นก็สิมาแต่ถอนหญ้าถอนคายเนาะ พุ่นน่ะพี่น้องเบิ่งอันนี้เป็นห้อยเก็บเด้นะครับวันนี้เศษผักเพิ่นก็สิเอาไปให้ไก่ให้หมู ให้กาเพิ่นนะครับผู้ใดมีไก่มีหมูมีหมาก็เอาไปให้ไก่ให้หมาให้หมูเนาะ นะครับพุ่นน่ะ บรรยากาศอันนี้ก็นี่แค่แปลงเดียวเด้พี่น้องแค่ล็อกเดียวนะครับหนึ่งล็อกนี่ก็ประมาณ1ครัวเรือนเนาะนะครับ1ล็อกก็บ่ยาวบ่ใหญ่เด้นะครับ อันนี้ก็เป็นผักที่พี่น้องนี่ผักเลยครับ นะครับนี่นะเป็นเบี้ยผัก นะครับหนึ่งล็อกก็ประมาณนี้ล่ะนะครับบ่ใหญ่บ่ยาวนะครับ ก็จะปลูกได้หลายอย่างหลายแนวนะครับอยู่ที่แต่ละล็อกที่เพิ่นปลูกเนาะ นะครับว่าเพิ่นจะปลูกอีหยังแหน่บางคนเพิ่นก็ปลูกแต่บักพริก นะครับบางคนเพิ่นก็ปลูกหลายอย่างหลายแนวเลยเห็นบ่พี่น้องมีหลายอย่างเลยพุ่น งามๆเด้นะครับตามมาได้เด้อบ้านโนนคำแปนะครับจับ GPS มานะครับ เดี๋ยวพาไปเบิ่งหลายๆล็อกพี่น้อง นะครับพี่น้องเบิ่งเห็นบ่ล็อกเดียวเห็นครับ บัดนี้มาเบิ่งล็อกที่2พี่น้องครับพุ่นน่ะอุ้ย เดี๋ยวผมสู้แบบ นะครับ เห็นบ่ครับกำลังงามเลย นะครับเพิ่นก็จะมีเถียงนาน้อยนะครับ มานั่งเซาพร้อมนะครับนี่ครับมีป้ายเจ้าของพร้อมเด้พี่น้อง อันนี้ของนางเพ็ญศรี นะครับ เพ็ญศรีแก้วมาศนะครับมีเบอร์โทรพร้อมนะครับผักเพิ่นนะครับ เอาแคปหน้าจอไว้ก็ได้พี่น้องผู้ใดมี มือถือก็แคปไว้ได้ครับเด้อโทรมาหาเพิ่นก็ได้นะครับ นี่บ่เป็นหยัง นี่ลงแล้วแต่ละแปลงสังเกตเบิ่งเลยครับสิบ่ค่อยมีหญ้าเด้พี่น้องสิสะอาดเลยสิเตียนเลยพุ่นน่ะ แถบบ่มีหญ้ามีคาเลย นะครับ พุ่นพี่น้องเบิ่ง นะครับ ก็ เฮามาทันนะครับมาทันเพิ่นกำลังลงพอดีเนาะนะครับซุปีมานี่เพิ่นเรียบร้อยหมดแล้ว นะปีนี้มาทันนะครับปีนี้มาทันอยู่ นะครับเพิ่นกำลังลงผักกำลังงามนะครับใส่ปีใหม่ อีกบ่กี่มื้อใหม่ครับ อันนี้เป็นสลัดเด้พี่น้องมึงสลัดกำลังงามครับ นะครับ นะ สลัดเพิ่นปลูกกำลังงามครับ อันนี้ก็เป็นเทคนิคของเพิ่นเนาะนะครับในการเอาสแลนดำ มาคลุมนะครับ ผักสิได้งอกดีว่าซั่นเพิ่นว่านะครับนี่คือวิธีการของเพิ่นเนาะเป็นภูมิปัญญาของเพิ่นนั่นล่ะนะครับ เอาไปลองเฮ็ดได้เด้อผู้ใดเพาะผักบ่เคยใหญ่บ่เคยใหญ่จักเที่ยนะครับเพาะยาก ขึ้นยาก ลองเอาวิธีนี้ไปได้นะครับเนาะนะครับ เพิ่นใช้วิธีการนี่ล่ะหว่านเมล็ดแล้วก็เอาสแลนคลุมแล้วก็รดน้ำนะครับ เพิ่นว่ามันงอกดีว่าซั่น นะครับก็ลองเอาไปเฮ็ดนำกันเบิ่ง นะครับพุ่นอีกแปลงหนึ่งพี่น้องเบิ่ง เห็นบ่พี่น้องแต่ละแปลงสิบ่คือกันเด้นะครับบางคนเพิ่นก็ได้ปลูกเป็นแปลงยาวไปนะครับบางคนมันก็ปลูกแปลง ยาวสลับนะครับ การปลูกนะครับแล้วแต่ แต่ละคนที่เพิ่นสิปลูกเนาะนะครับพาไปเบิ่ง นะครับคลิปนี้อาจสิยาวจักหน่อยนะครับผมเพราะว่ามีหลายแปลง นะครับเดี๋ยวมื้อรุ่นผมสิพามาสัมภาษณ์เพิ่นนะครับ พี่น้องเบิ่งเห็นบ่ มีกางสแลนให้ผักพร้อม อุ้ยแต่สังเกตเบิ่งพี่น้องแต่มันมีการประกวดแปลงนี่พี่น้อง ผมบอกเลยว่าสะอาดนะครับ เห็นบ่บ่ค่อยแทบบ่มีหญ้าเลย สะอาดเลยพี่น้องสังเกตเบิ่งเด้อสิบ่ค่อยมีหญ้าเขียวรก เลยเห็นบ่ครับ แต่ละแปลงนะครับที่เรากำลังย่างไปนี่นะครับ จั่งแปลงนี้เห็นบ่นะครับ ใส่เฟียงคลุมหญ้านะครับ สะอาดตาไปเลยเนาะใส่เฟียงจากหลังการเกี่ยวข้าว นาปีเรียบร้อยแล้วนะครับก็สิ เอาฟางกบนะครับได้ฟางจากข้าวมาถ้าข้าวมาก็มาใช้ประโยชน์นะครับ บัดนี้พอปลูกผักเสร็จแล้วนะครับเพิ่นก็จะบ่เผาเด้นะครับ เพิ่นก็จะพรวนใส่ดินมันไปนำกันเลยนะครับเป็นปุ๋ย นะครับเป็นปุ๋ยทางดินไปนะครับ ฟางนี่ก็จะถูกย่อยสลายไปในดินโดยอัตโนมัติเนาะ มาเดี๋ยวมาเบิ่งแปลงต่อไปพี่น้องเบิ่งเห็นบ่ครับ แปลงที่เขาไปเห็นว่านี่เป็นลายขวางเนาะอันนี้เป็นลายยาวขึ้นไปลงไปเลยนี่ครับพี่น้องเห็นบ่ พูนอันนี้เป็นกะหล่ำปีกะหล่ำดอก นะครับบรอกโคลี พูนนะครับ แปลงงามเลย บ่ทันได้เต็มนี่พี่น้องผักบ่ทันได้ใหญ่สุด นะครับอีกจักหน่อยนี่ผักก็สิใหญ่ อลังการเลยพูน คุณยายเฮ็ดหยังน้อคุณยาย
เสียหญ้า
เสียหญ้าบ่ายโมงนี่บ่
บ่สิเมียแล้ว
อ๋อสิเมียแล้ว เออนะ เห็นบ่พี่น้องเพิ่นเสียเบิ่งเพิ่นอยากให้ไปเบิ่งแปลงผักเพิ่น ได้คุณแม่
หอมถ้าบุญไปทายเพิ่นเบิ่ง
ได้ครับผมเดี๋ยวลงไปครับ เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่นี่เห็นบ่แปลงหนึ่งนี่เพิ่นเฮ็ดแปลงยาวบางก็จะมีฮอดบักพริก นะครับปลูกบักพริกใส่กลางนะครับแล้วก็ปลูกผัก แซมใส่ข้างล่างนะครับประโยชน์ หนึ่งอย่างนะครับได้สี่อย่างเลยเห็นบ่ ปลูกอย่างเดียวได้4อย่างเลยแปลงอันเดียวได้4อย่าง5อย่างเลย นะครับกลางนี่จะปลูกบักพริก ขอบ นะครับก็จะปลูกพวกกวางตุ้งพวกคะน้าเห็นบ่ นะครับมีหลายอย่างเลยนะครับสุดหอดพ่วงเลย ต้องบอกว่าพื้นเพนะครับพื้นที่บ้านโนนคำแปนะครับแปลงการเกษตรนี่สิติดน้ำเนาะ สิติดน้ำเลยติดลำน้ำพองนะครับผมพี่น้องเห็นบ่ลำน้ำพองนะครับแต่ว่าก็สิมีปัญหาเรื่องหน้าฝนนะครับคือ ฝนหลายก็บ่ได้นะครับน้ำท่วม นะครับ หน้าฝนก็สิมีปัญหาอยู่นะครับแต่ว่าหน้าหนาว หน้าแล้งบ่มีปัญหานะครับ เบิ่งพี่น้องเบิ่งพุ่นโอ้พุ่นฮอดติดน้ำพองเลย นี่คือแปลงของคุณยายนะครับของคุณยายเพิ่นนะครับเห็นบ่ อันนี้เพิ่นมาเสียหญ้าเพิ่นว่านะครับอันนี้ก็เตรียมแปลงเตรียมจะปลูกแล้วเด้ นะครับเดี๋ยวพี่น้องเบิ่งดินเพิ่น โอ้ดินเพิ่นพี่น้องเบิ่ง ดำคือมือเลยนะครับ ดินดีพี่น้องดินดีนะครับ ดินดีมากเลยนะครับเนาะดินโป่งดี นะครับเบิ่ง ผักกะหล่ำเพิ่นกำลังห่อใส่ปีใหม่ นะครับ กำลังงามเลยเนาะ ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งหมู่บ้านอีกตำบลครับที่ว่าแปลงใหญ่ที่สุดเลยพี่น้องนะครับในตำบลกุดน้ำใส นะครับเป็นแปลง ร่วมเนาะนะครับ ชาวบ้านเพิ่นก็จะใช้เวลาประมาณผู้ใดมีการมีงานก็ประมาณหลังเลิกงานก็มาเฮ็ด นะครับผู้ใดที่เพิ่นบ่มีการมีงานเนาะนะครับเพิ่นก็จะใช้เวลาช่วงเช้า นะครับกับเวลาช่วงกลางวันนี่ล่ะนะครับบางคนเพิ่นว่างเพิ่นก็มานะครับมาเสียหญ้ามาลกหญ้ามากวนแปลงนะครับบางคนเพิ่น ว่ามันร้อนเพิ่นก็จะมายามมื้อแลงเอานะครับ ใช้เวลานะครับเบิ่งพี่น้องเบิ่ง อู้ผักพุ่นน่ะยังเขียวเลยพี่น้องพุ่นน่ะอู้ น่ะผักคะน้า ยังเขียวเลย นะครับ พุ่นน่ะเบิ่งแปลงเพิ่นเพิ่นให้ลงมาเบิ่งนะครับเพิ่นอยากให้เรามาเบิ่งแปลงเพิ่นเนาะ มื้อหลังเดี๋ยวค่อยสัมภาษณ์เนาะพี่น้องเนาะ นะครับแต่ว่ามื้อนี้เดี๋ยวเราถ่ายไปแปลงให้เบิ่ง ยาวๆก่อนนะครับเพื่อพี่น้องเราได้มีแรง หม้องจะมาปลูกนะครับหม้องจะมาซื้อเนาะ บ่อึดเด้พี่น้องครับ ผู้ใดกำลังหาผักใส่ปีใหม่มาเด้อครับทางพีละบ้านโนนคำแปครับตำบลกุดน้ำใส ที่พาไปเบิ่งข้างล่าง นะครับเบิ่งพี่น้องเบิ่งอู้เฮ็ดดีคัก นะครับนะ เดี๋ยวพาไปเบิ่งข้างล่าง นะครับ นี่อ่ะพี่น้องเบิ่งพุ่นน่ะโอ้ย นะครับคะน้าเห็ดหอมเพิ่นว่า โอ้ขี้ตมขี้ตม นะครับแปลว่าเพิ่งรดน้ำใหม่ๆ นะครับ พาไปเบิ่งข้างล่าง ครับ ยังงามเลยนะครับ ถ้ามาเห็นโดยตาเปล่านะครับมาตอนกลางวันนี่ก็สิงามอีกฟีลนึงถ้ามายามมื้อแลงก็ได้อีกฟีลนึง นะครับ อันนี้คือติดลำน้ำพองนะครับ เย็นๆเลย นะครับ พาไปเบิ่งครับ นะครับแต่ละแปลงก็สิเฮ็ดบ่คือกันนะครับ แต่ว่าสะอาดทุกแปลงครับที่พามาเบิ่ง นะครับ ผู้ใดที่ หาผักใส่ปีใหม่นะครับ กะนี่ละบ้านโนนคำแปเด้อครับ มาได้เลย นะครับพู้นนะบรรยากาศก็สิอีกฟีลหนึ่งเด้บรรยากาศกลางวันก็สิบ่ค่อยเห็นคนหลายเด้ครับแต่ว่าบรรยากาศยามมื้อแลงกับยามมื้อเช้านี่ก็สิเห็น ผู้เฒ่าผู้แก่นะครับมาลกหญ้ามาเสียมันนะครับบางคนก็สิมาเก็บผักขายเนาะ เห็นบ่พี่น้องทางย่างแทบสิบ่มีเลยเห็นบ่ ใช้ประโยชน์ได้อย่างดีเลย พื้นที่แทบสิบ่มีหม้องย่างเลยนะครับแต่มันทางย่างปลูกได้เพิ่นปลูกก็ได้พี่น้อง นะครับ อันนี้ก็จะได้การสนับสนุนจากเทศบาลนะครับคิดว่าเนาะนะครับในการมาเดินสายไฟสายฟืน ให้กับพี่น้องเฮานะครับส่วนปุ๋ยทางดินก็ได้การสนับสนุนจาก SCG นะครับในการสนับสนุนทุกปีเลยนะครับในการ ใช้ปุ๋ยนะครับปุ๋ยอินทรีย์นะครับปุ๋ยปรับปรุงดิน ให้กับพี่น้องเฮานะครับพี่น้องเฮาก็เลยมีผักงามๆมาปลูก ผักงามๆมาให้พี่น้องได้กินได้ แบบปลอดภัยเนาะนะครับจุนี้บ่ใส่ยาเด้ เบิ่งพี่น้องเบิ่งนะครับนี่วิถีชีวิตของเพิ่นบ้านโนนคำแป นะครับแต่ว่าในละแวกอำเภอเฮานี่ก็มีหลายตำบลครับแต่ว่าปลูกผักแบบนี้ เดี๋ยวมื้อหลังผมจะไปเบิ่งเนาะนะครับมื้อนี้ผมพามาเบิ่งของบ้านโนนคำแปก่อนนะครับ เบิ่งพี่น้องเบิ่ง นะพี่น้องเบิ่งกันต่อครับนี่เห็นบ่ครับพื้นที่ก็สิบ่ว่างเลยนะครับ พื้นที่ใช้ประโยชน์ทุกตารางนิ้วนะครับเห็นบ่ทางย่างแถบสิบ่มีเลย นะครับ เดี๋ยวพาไปเบิ่งต่อพี่น้องนะครับโอ้ สังเกตเบิ่งพี่น้องมันก็สิใช้ไม้นะครับเป็นเขาเรียกว่าเป็นหลักแดนเนาะนะครับหรือเป็นขอบเขตนะครับในแต่ละแปลงก็จะเป็นแปลงลายผืนผ้าสี่เหลี่ยมแบบยาว นะครับ คุณนะพี่น้องเบิ่ง กำลังงาม นะครับ เดี๋ยวพาย่างไปเบิ่ง นะครับมีหลายอย่างหลายแนวเลย ผู้ใดที่สนใจนะครับตามมาเด้อครับผมบ้านโนนคำแป นะครับพาไปเบิ่ง นะครับ กำลังงามเลยโอ้ คุณนะ เพิ่นกำลังย่างมาสวนครับ คุณยายก็กุดแปลงอยู่จอกๆอยู่ยายบ่ายสองเลยเด้ยาย บ่ายสองเลยเด้ ครับ งามงามครับงามงาม บางคนเพิ่นก็เฮ็ดจนเพิ่นลืมเวลาพุ่นล่ะพี่น้อง ลืมเวลากินข้าวแล้ว ข้าวบ่กินก็ได้ว่าแต่เฮ็ดได้เฮ็ดแปลงผัก แม่นบ่ยาย พุ่นน่ะ
เออ
พุ่นน่ะ
ยังทิศเอก
โอ้พาหลานมาเบิ่งผักติ
ดูผัก
ได้อะไรกินเนี่ย
อันนมกับน้ำ
อายมกับน้ำ
เสียใจไม่ได้การ์ดทอง
รอโอ้พุ่นน่ะ โอ้อีพอนะนะครับเบิ่งพุ่นน่ะ ผู้ชายปลูกผักเลยพี่น้องเบิ่งพุ่นน่ะ
ผู้ชายกับมีมือมีนี่เนาะมีมือกับปลูกได้เด้อเนาะ
เนี่ยมีมือก็ปลูกได้เห็นบ่
ผู้ชายกับปลูกได้มีมือ
เออพุ่นน่ะพี่น้องเบิ่งดู ปลูกผัก แต่ว่าของเพิ่นนี่โอ้ ปีนี้มานี่มีสุอย่าง พุ่นน่ะของอีพอนะ เบิ่งพี่น้องพุ่น เออพอไปติบ่แม่นนะแม่นบ่ โอ้ยคนละคนติสั่น จำซื้อผิดแล้ว เออจำซื้อผิดแล้ว พ่อทองใบ บ่แม่นผุยโซฟาแม่นบ่
บ่
<laughs>
เขาประกาศยามใดหลงจะซื้อกันก็บ่ใช่ใหม่
แม่นบ่ พ่อทองใบผุยโสภานี่กับนั่นติ
นี่ มื้อนั้นน่ะ
เห็นบ่พี่น้อง บางแปลงก็สิเป็นบ่พริกหญ้าลงไป อันนี้ก็งามเด้แปลงนี้ก็งามนี่ครับพุ่นน่ะ ปลูกผสมผสาน อันนี้ของผู้ใดนี่ พุ่นน่ะ
สาน้อยว่า
น้อง งามงามงามนะครับ อันนี้ข้างกลางนี่เป็นผัก อันนั้นบ่ผักบัวติ
ถ่ายให้ผู้ชมอยู่แล้วนี่
อันข้างนั้นน่ะเป็นของพี่
พุ่นน่ะเบิ่งมันพุ่นน่ะกำลังงามครับ นี่เจ้าของเพิ่น
น้องสงสารน้อยว่า
นะครับนี่ท้องสาน้อยว่าเนาะครับเนาะ
เบอร์โทรศัพท์มันสีป้าย
นะครับ ผักกำลังงามกำลังขึ้นกำลังงามท่านปีใหม่อยู่ดอก นี่ก็เป็นบักพริก
หลายโพดมาเลย
พุ่นน่ะคุณยายเพิ่นกำลังเฮ็ดหยังอยู่เนาะเดี๋ยวไปย่างไปหาเพิ่นก่อน พูดของเพิ่นเห็นบ่พี่น้องเห็นบ่ มองกลางนี่เป็นผักอีกอย่างหนึงนะครับขอบๆเป็นบักพริก เห็นบ่แต่ละแปลงบ่ให้ว่างบ่ให้นั่นเลย เบิ่งพี่น้องบ่ให้ว่างบ่ให้ อันนั่นเลยเด้นี่ครับใช้ประโยชน์พื้นที่ได้อย่างดีเลย พุ่น แหย่กันอิงติ้ง นะครับ คุณแม่พวงดาแพง แม่นบ่ คุณน่ะคุณแม่เพิ่น น่ะยังงามเลย คุณแม่เฮ็ดหยังน้อลกหญ้าบ่ เสียหญ้า เสียหญ้าตอนบ่าย 2มันบ่ฮ้อนดอกน้องแม่เนาะแม่เนาะ เออมันหนาวมันบ่ฮ้อนดอกเลยเฮ็ดได้ พี่น้องมึงดูพุ่นน่ะโอ้ยอ่อนซ้อนผักเพิ่น นะครับ แต่ว่าคุณแม่เพิ่นก็สิออกงานบ่อยอยู่เด้ นะครับผู้ใดเห็นตลาด SCG นะครับ ตลาดโรงงานตลาดอิหยังต่างๆนานานี่ไปหาเพิ่นได้เลยล่าสุดนี่มข.ได้พี่น้องงานเกษตรมข.สิมาฮอดนี่นะครับ ไปชมไปหากันได้ นะครับเพิ่นก็จะไปออกบูธไปขายอยู่ บูธเกษตรนั่นล่ะ นะครับ พาไปเบิ่งอีกครับใกล้หมดแล้วล่ะพี่น้องนะครับ อาจสิบ่พาย่างเบิ่งเบิดได้พี่น้องนะครับเพราะว่า บางสวนเพิ่นก็บ่มีเพิ่นก็บ่อยู่นะครับ พาเบิ่งพุ่นโอ้ ยังสวยยังหรู นะครับพุ่น โอ้ นี่ก็อีกแปลงหนึ่งครับพุ่น โอ้ส่วนใหญ่สิเป็นผักคล้ายๆกันนะครับคล้ายๆกันเพราะว่า มันเป็นหน้าหนาวก็สิปลูกผักได้แค่จำพวก นะครับ เป็นผักเฉพาะเนาะนะครับ เพราะว่าบางผักก็จะปลูกยากแน่ในหน้าหนาวนะครับ หน้าร้อนก็จะเป็นอีกอย่างหนึ่งเด้พี่น้องนะครับหน้าหนาวก็มีอีกอย่างหนึ่งหน้าฝนก็มีอีกอย่างหนึ่ง นะครับ พาไปเบิ่งพุ่นน่ะโอ้ผักเพิ่นพุ่นน่ะอาญะ ยังงามเลยครับพุ่น โอ้นะครับ บางแปลงมันก็จัดสรรอีกอย่างหนึ่งบางแปลงมันก็จัดสรรอีกอย่างหนึ่งเลยครับพี่น้องบ่คือกันเด้ นะครับเดี๋ยวพาไปเบิ่งพุ่นน่ะโอ้ อย่างงามเลย นะครับ ครับ ก็เป็นผัก กินใบนะครับแล้วก็กินดอกเนาะ นะครับมีหลาย แปลงให้เลือกเนาะนะครับ เอามื้อนี้พี่น้องครับได้ มาชมแปลงผักเนาะนะครับบ้านโนนคำแป ก็ฝากพี่น้องที่บ่ได้สิเบิ่งอยู่นี่เนาะฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ให้แน่ นะครับ ก็สิลงให้เบิ่งเรื่อยๆเนาะนะครับเพราะว่า ช่วงว่าหันนี้อาจสิมาสายแน่อาจสิบ่ค่อยได้ลงเพราะว่างานหลายครับพี่น้องนะครับก็สิพามาเบิ่ง เรื่อยๆเนาะนะครับแต่ว่ามื้อนี้บ่ได้สัมภาษณ์มื้อนี้เป็น ไฮไลท์ให้เบิ่งยาวๆเนาะนะครับแล้วมื้ออื่นมื้อใดผมว่างผมก็สิมาถ่ายเป็น ให้เบิ่งเป็นรายบุคคลเนาะสัมภาษณ์ว่าเพิ่นเฮ็ดจั่งใดนะครับผู้เฒ่า ปลูกผักจั่งใดเฮ็ดจั่งใดผักจั่งงามเนาะ นะครับสำหรับมื้อนี้พามาเบิ่งแค่บรรยากาศเนาะ นะครับฝากพี่น้องไว้นำเด้อครับผมฝากไว้เด้อครับผมสำหรับมื้อนี้ขอบคุณครับ